พี่น้องเอาป่าข้าวสวยๆมาฝากเด้อ พี่น้องอย่างงามดูสิคะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆฮิว สะออนเนาะจ้ายี่ก่อนนำมาฝากเด้อค่ะเด้อ เอาข้าวสวยๆมาให้ชมค่ะเพื่อนๆเก็บแอปเปิลแล้วเราก็มาชมทุ่งข้าวบาเร่กันจ้ะเพื่อนๆจ๋ายังสวยเลยค่ะ สวยจริงๆ โอ้ สรุปครับ พี่น้องมันสวยมาก สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่าจุกุสุคน มาเก็บแอปเปิล มาเก็บถั่วลันเต่ากันค่ะ นะคะ หวานมากนะคะพันน้ำตาล พันชูก้ากับเพื่อนๆเก็บไปผัดกันค่ะ สวยๆเลยค่ะ ผู้ขาบ่เห็นกล่องแต่กล่องเห็นผู้ขาคือบ่เห็นเด้อ เหลี่ยมตาบ่เห็นหงเด้พี่น้องเด้อ อือสิตัวนอนกินหมดแล้วพี่น้อง เสียดายเนาะค่ะนอนหลายหลายมื้อนอนกินหมดล่ะ นี่แต่ตัวใหญ่ๆไหมพี่น้อง ตัวนอน จังไดบุจะบ่มาขาออกจังไดเอาซะมาหลายแต่ นี่ก่อนนี้ก่อนจะได้มาเก็บนอนได้นี่ อืมถึงบ่ตรงกับบ่เอาได้พี่น้องมันบ่หวาน เอาแต่ลูกที่มันเขามีเม็ดแล้วเราก็จะหวานมากนะ ก็สิหวานแซ่บเลยพี่น้องเลย เอาเคลื่อนมากันจ้ะมาพี่มาพี่มาพี่พี่น้องนะ หลายอยู่พี่น้อง ไอ้ก่อนอัน ยายก่อนไม่ได้อยู่เด้อค่ะอันสามีปลูกไว้ฐานเนาะค่ะ ยายก่อนกลับไปไทยนะคะไม่ได้อยู่สามีปลูกไว้ให้นะคะ กลับมาก็ได้กินของเราอยู่พี่น้องค่ะนะ อ่ายายก่อนบ่เห็นหูกล่องอีหลีน่ะพี่น้องเอา เป็นจังไดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ อืม อืมหลายอยู่แม่พี่น้องโอ้ยหักหรอก มันยังอ่อนอ่อนเนี่ยนี่ เฮ็ดงาหักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นไงงามๆพี่น้องหนอนกินบ่เบิด เก็บถั่วลันเตาเหลือหนอนนะคะ หนอนกินไม่หมดโอ้ เดี๋ยวยี่ก่อนสิมาเสียหญ้าออกอยู่ดอกหกพะโล้พะงาน หกแห้งแห้งสวนก็ได้ อืม โอ้ยอ่ะ มันไก่สีแล้วอยู่พี่น้องนี่แหละค่ะได้ประมาณนี้เนาะ นี่ก่อนพาพี่น้องส้มสวนเบื้องกล้องหลังเด้อ เราชมสวนด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนดูกล้องหลังด้วยค่ะ นี่ค่ะ ส้มกล้องด้านหลัง นะคะพาชมสวนค่ะเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้พาชมสวนพาเก็บผักรันเตานะ พาเก็บถั่วรันเตา พี่น้องผักหมยี่ก่อนหลายหลายจ้า นี่ค่ะ ผักหมไทยได้พี่น้อง ย่างหลายเลยค่ะนี่ย่างหลายเลยผู้ใดอยากได้มันลูกเก็บไปลวกด้วยค่ะเด้อ ผักหมฝรั่งกับมีจ้ะนี่ อันนี้ผักหมฝรั่งอันนี้ผักหมไทยนะ แล้วก็มี เนี่ยดอกกระเทียมอย่างนี้อย่างอย่างอร่อยเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ย ดอกกระเทียมเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ มันเกิดเองนะเมล็ดเขาร่วงแล้วเขาก็เกิดเกิดเกิดเนาะ นี่คืออันนี้ค่ะ อาพาชมสวนนิดหนึ่งนะ แล้วก่อนจะไปเก็บถั่วลันเตาต่อ อันนี้คืออัน ต้นแมงกดยี่ก่อนพี่น้อง มึงเลยค่ะ อ้ายพี่น้องดู ยี่ก่อนสิได้อัน เฮ็ดข้างให้มันได้พี่น้อง มึงดู ต้นแมงกดพี่น้อง แล้วยี่ก่อนเฮ็ดข้างให้มันให้มันเป็นในนะจ๊ะแล้วสิเก็บพันธุ์ปีถัดไปเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เก็บพันธุ์ปีถัดไปนะพี่น้องนะ อืม ดอกกระเทียมยี่ก่อนพี่น้อง ป๊าด ดอกตำแยก็มาเกิดน้ำสวนยี่ก่อนต้นบักแง่หนึ่ง บ่ได้ดีนี่มันคันนี่อันตรายได้นี่ดอกตำแยนี่อุ้ย อันตรายนะต้นอันนี้ต้องเหยียบลงก่อนน้ำคันนี่ โอ้ยตัวไหนก็คัดหันแล้ว เห็นบ่แค่จับแค่นี้ก็คันแล้ว กระเทียมเลยพี่น้อง กระเทียมป่าของยายกรค่ะ เป็นเป็นพันธุ์นี้นะเสียดายยายกรมาช้าพี่น้องมันแก่หมดแล้วอะ ถ้าไม่งั้นยายกรจะเก็บมันไปลวกนะเนี่ยโอ้โหเยอะไป แต่ว่าเอาไว้ทำพันธุ์ก็ไม่ไหวละค่ะมันเยอะเกินเนาะ เยอะเกิน เดี๋ยวพาไปชม เนี่ย พาไปชมต้นอันนี้พี่น้องถั่วลันเตายังเก็บไม่เสร็จนะเดี๋ยวยายกรมาเก็บต่อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง ลูกอันนี้ยายกรสุกแล้วได้จะมากินแล้วนี่หวานหวานเลยนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยมันเกิดเริ่มแม่งขึ้นกินแล้วพี่น้องแม่งเริ่มจะขึ้นของยายกรแล้วตอนนี้ไหม เนี่ยนะลูกอันนี้น่ะน่ะมันหวานมากเลยนะเนี่ย หวานมากหวานมากหวานมาก ลูกอันนี้ก็เยอะอ่ะเนี่ย ปีนี้อย่างเยอะเลยพี่น้องเนี่ยนะ เต็มเลยค่ะนี่ สวนกล้วยหน่อยไม่ชุ่มน้ำ สุกินี่อยู่ทางคุณพี่น้อง อันนี้ก็ดอกไม้มาเกิดน้ำเนาะค่ะ กำลังสิบบานนี่สิเป็นตะเป็นดอกงามอยู่นี่ ดอกไม้บาดดอกไม้ป่ามาเกิดด้วยนี่พี่น้องนี่ไง